หอดใส่ละข่อยคาแต่คุยแหม ข่อยคาแต่ร้องเพลงแหม <coughs> ตัวนี้ก็หลุด สวัสดีค่ะคุณนัทสวัสดีจ้าคุณนัชชานะครับจากแม่ออนตลอนทุ่งนะครับพี่แบงค์ก็หัวเราะมานะครับ สวัสดีจ้าผู้บ่าวต่างบ้านนะครับจากแม่ออนตลอนทุ่งนะครับ <coughs> กลางคืนบอหลับบอนอนแม่ นอแม่ถานะครับ <laughs> กลางคืนบอหลับบอนอนนอแม่ถานะ พี่นัทนะครับจากแม่ถานะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับดื้อขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณแม่ถาขอบคุณคุณนัชชานะครับขอบคุณ ล่อลูกอ้ายหนึ่งพนะอ๋อล่อลูกนอนถาลูกชายแมนบ่ ลูกกลับตีหนึ่งพนะนะอ๋อ ลูกกลับตีหนึ่ง เลาะคักดีนอหยดน้ำพนะนะครับ อ่านดีๆแน่อ่านคือคนเมาข้างแท้ <coughs> ใส่ตัวใดเย็นนี่ โอ้ยเนี่ยคนบ่อันนี้เนาะ เสจะเขียนมาในไอ้หนึ่งหัน หาแอดสวยๆแบบนี้ให้แน่จักคนตาลัดเขาก็อ่านถือปานนั่นตัว อ้าวใกล้กับตากได้ปะเนี่ยไก่กับมวนพ่อไก่บัด ไก่กับมวนพ่อไก่บัดเนี่ย อ่านดีๆแน่อ่านคือคนเมาข้างแท้พะนะ โอ้ยจะพากระตากยังเนาะคุณไก่เอ้ยคุณไก่ กระตากยังเนาะครับ บ่ได้เลาะจ้านะครับจากแม่ถามา จากนอนซื่อๆลมมันอากาศมันเย็นกันเลยจากนอนแม่นบ่แม่ถา เอากระตากกระตากกระตากขึ้นเอา จัดไป กระตากคักๆเขา ต้มกิน จักหาโตน แน่หลายแท้ <laughs> คุณแอดก็ว่าตัวมาคิดจักหาตัวเนี่ยหลายแท้นะ ขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนๆพี่ๆเด้อ ขอบคุณแม่ฐานหลายๆครับ ขึ้นไปสันลาบ่ได้ลงคลิปยาวบ่มีคลิปยาวลง ขึ้นเพราะส่งงานเพิ่น โอ้ยปวดขาได้ปะเนี่ย นั่งตีจูหลายกับปวดขา ขอบคุณคุณแอดมากๆนะครับขอบคุณ7 ล้านดวงตานะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม